บ่งึดจักเม็ด เชิญดราม่า บ่ได้เลี้ยงซอยพวกข้อย มันหมายถึงใครครับ คำเว้าแบบนี้ เว้าง่ายๆตรงๆอย่างชัดเจนบ่ต้องอ้อมค้อมครับ พูดถึงผู้ใหญ่บ้านอย่างแน่นอน เว้าง่ายๆก็คือ ทวงบุญคุณนั่นล่ะครับ ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบ่ได้เลี้ยงลูก แล้วก็เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ มันเฮ็ดบ่ได้ตรงใดครับพี่น้อง ลูกเจ้าของนี่แหม แล้วก็มาเว้าสวนกลับแบบนี้มาเชิญดราม่า แล้วก็บ่งึดจั่งซี้แหม มันบ่มีผู้ใดได้ให้งึดเดะครับ ลูกโตเจ้าของบ่มีสิทธิ์เฮ็ดหยังบ่ บางเที่ยก็เกินไปเดะครับ คำเว้าจั่งซี้ พูดง่ายๆทวงบุญคุณแมบๆเลยนะนี่ ผมบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใหญ่บ้านเลาได้จ้างหรือบ่จ้างเนาะครับ ซึ่งเราก็บ่ฮู้ หรือว่าอยากได้อิหยังบ่ เงินคำกำแก้วบ่ครับ ก็เว้ากันเลยครับ บอกเพิ่นตรงๆโลด บ่ต้องไปอ้อมค้อมแล้วครับ ซุมื้อนี้มันชัดเจนเลยครับ บ่แม่นเด็กน้อยครับ บ่แม่นสิไปแอบเว้าอยู่ข้างหลัง บ่แม่นครับ ให้มันชัดเจนครับ อิหยังอะต้องเว้ากัน ให้มันรู้เรื่องไปเลยครับ อยากได้เงินก็บอกว่า กูขอเงินแหน่ เออ หรือว่าให้กูเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์นำแหน่ อย่าสิเอาไปเฮ็ดแต่ผู้เดียว แล้วผู้ใหญ่บ้านเลาเอาไปดูบ่นั่นบ่ครับ ผมถามแหน่ หรือว่า เอฟ ซี คิดว่าจั่งใดครับ ผู้ใหญ่บ้านเลาเอาไปดูขนาดนั้นบ่ครับ แล้วลูกเจ้าของนี่ คิดฮอดก็สิมาหาลูก มันพาไปกินข้าวเลาถ่ายก็สิบ่ได้บ่ครับ หรือว่าที่ผมเว้านี่ ผมเว้าผิด ผมบ่ฮู้เด้อครับ ถ้าถ้าผมเว้าผิดก็เตือนผมแหน่ หรือว่าผมบ่ฮู้ ในความเป็นพ่อมีสิทธิ์บ่ได้เลยบ่ครับแบบนี้ ต้องดูแลลูกนี่ เข้าใจครับ ตะกี้ก็ให้เลี้ยงนั่นล่ะครับ ทุกคนก็ฮู้อยู่ครับ เลี้ยงหลานน่ะ ถ้าบ่ฮักหลานนี่ ถ้าเลี้ยงเอาแต่อยากได้มีหวังผลประโยชน์นั่นก็บอกเพิ่นไปครับ บ่ต้องมาทวงบุญคุณเด้อครับ แม่นบ่ได้ย้านด่าบอกด่ามาก็ตามเด้อครับ บ้าไว้ก็บ่ฟังครับ มันเกิดอยู่แล้ว เพราะคำเว้าแบบนี้ล่ะครับ แล้วยิ่ง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าน้อยบ่ครับ พอลงไปแล้ว โอ้ย มันจิเว้าคราวเดียวโพสต์ลงไปปึ๊บ คนเห็นแคปไว้โลดครับบาดนี้ เขาก็บ่เว้าต่อๆกันครับ เออ มันแม่นอยู่บ่จั่งซั้นจั่งซี้ ผลสุดท้ายเห็นบ่ครับ ถึงทนายก็สิได้ฟ้องกัน ทีแรกก็บ่ได้คิดว่าสิขนาดนี้นะครับ บ่คิดว่าสิมันลงเอยด้วยชั้นศาล ต้องมาแบ่งลูกแบ่งเต้า แบ่งมรดกสมบัติ หรือว่าแบ่งแล้ว เจ้าสิได้นำบ่ ผมบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าก็บ่ได้ไปสร้างมาช่วย เออ บ่ได้หาเงินช่วย ผมบ่รู้ว่าเพิ่นสิแบ่งให้ผู้ใดแหน่ดอก อืม แต่ว่าก็สิคิดเอาค่าเลี้ยงดูบ่ โอ้ บ่ได้สิรักลูกรักหลานแหน่บ่ครับ จิตใจคนเรานี่มันต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างนะครับ มันบ่ต้องเห็นแก่ตัว เห็นเงินคำกำแก้วหลายก็สิอยากได้นำเพิ่น มันบ่แม่นดอกครับ สิ่งที่หามาเพิ่นก็หามา สั่วสิได้แต่ละอย่างเนาะ บ่แม่นง่ายง่ายเด้อครับ ชีวิตคนเรามันล้มลุกคลุกคลาน ต้องสู้ ต้องเฮ็ดอิหยังหลายอย่างครับ สั่วสิได้ สั่วสิมีเงินขนาดนี้แล้ว ยิ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่รุนแรงครับ บางคนมันรับบ่ได้นะครับ ชีวิตนี้บางคนถ้าเจอเนี่ย โอ้ แทบสิบ่อยากอยู่ด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในจิตใจ มันเป็นแผลที่อยู่ในหั้นมันลึกครับ แม่นมันเว้าบ่ได้บางเที่ยมันแค้นอยู่ในโตเดะครับ ในใจ บางอย่างมันก็บอกไผเบิดบ่ได้ดอกครับ อุกใจเด้อครับเรื่องนี้ บ่แม่นเรื่องที่ดีเดะครับ ยิ่งปัญหามาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆยิ่งมาเจอแบบนี้อีก ก็สิบ่ให้เงียบแหน่บ่ปัญหาก็สิบ่ให้เซาแหน่บ่ ต้องให้เจอกับเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆนี่บ่ บางเทื่อก็อดเหลือโตนผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ดอกครับ เออ ทุกอย่างทุกแนวเฮ็ดหยังบ่ได้กระดิกบ่ได้เลยบ่ครับ แปลกเว้ย ต้องมีไฟสุมเรื่อยๆ หรือว่าต้องให้เลาคิดหลายจนสมองแตกพู้นบ่ เรื่องส่ำนี้บ่เป็นเรื่องก็สามารถให้เป็นเรื่องได้เด้อครับ เพราะคนเรามัน มันคิดส่ำนี้ล่ะครับ ประโยชน์ส่วนตัวนี่มันมาก มากก่อนอยู่แล้ว พื้นฐานของมนุษย์นี่มันเกิดความเห็นแก่ตัวมาก่อนบ่ ผมบ่รู้นะครับ บ่เข้าใจล่ะ ไผๆก็ต้องเฮ็ดเพื่อตัวเจ้าของเท่านั้นล่ะครับ หรือว่าสิว่าบ่แม่น ผมบ่เชื่อ อืม บ่มีผู้ใดบ่ฮักตัวเจ้าของดอกครับ พวกว่าฮักตัวผู้อื่นกว่าตัวเจ้าของ บ่แม่น คนเราเกิดมานี่ฮักตัวเจ้าของก่อนล่ะครับ อืม บ่ซั้นสิทาแป้งทาของหอมอิหยังแต่งตัวอิหยังให้มันดูดีบ่ครับ อืม ถ้าบ่ซั้นก็ส่ำบ่ใส่เสื้อตาขาดให้ผู้อื่นเฮ็ดดีดีแท้ ถ้าว่าฮักผู้อื่นหลายกว่า ผมบ่เชื่อครับ จั่งใดก็บ่เชื่อ อืม พื้นฐานของคนมันเป็นจั่งซั้นนะครับ ยิ่งเมื่อเจอสิ่งรอบข้างรอบด้านนี่ บ่รู้ดอกว่าอิหยังแหน่ เห็นสิ่งที่มันมีประโยชน์ที่สมควรสิได้น่ะ อยากได้น่ะ โอ้ย ตาเหลียกตาสั้นสิ่งลิงนะครับ ใส่ อืม อันใดที่ตัวเจ้าของสิบ่ได้สิหายไปนั่นล่ะแฮงครับ แฮงแสดงอาการออกอย่างคักเลยบาดนี้ เห็นขึ้นมาโลดล่ะครับ ต้อง ต้องคิดพิจารณาใหม่แล้วครับ ผมว่านี่แหละครับแบ่งให้มันชัดเจนโลดครับผู้นี้ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดถูกแล้วล่ะครับถ้าบ่ซั้นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะบ่จบบ่สิ้นเดี๋ยวก็มาต่อยอีกครับเชื่อโลดคนพวกนี้อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกครับมันอยู่นิ่งบ่ได้ผลประโยชน์มันสิหายไปแล้วเออมันก็เลยต้องหาเรื่องราวนั่นล่ะครับคิดเบิ่งให้ดีโลดครับว่าคนเฮานี่มันต้องการเงินคำกำแก้วเพื่อสิดูเลี้ยงดูชีวิตเบิ่งเอาโลดครับแค่นิดเดียวเนี่ยน้อยๆแหน่ๆก็บ่ได้บ่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดอกครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ทวงบุญขอกบุญคุณอู้คักอยู่เด้ครับหรือว่าสิ่งที่ได้นั่นว่าท่านพ่อหรือว่าได้อิหยังไปแน่แล้วผมบ่ฮู้ดอกครับบ่ได้นำแม่นได้ก็ว่าบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ผู้ใดเว้าว่าผมเว้าผิดนี่ก็เถียงผมโลดครับผมยอมรับแล้วก็ผมน้อมรับทุกคำเว้าของผมล่ะครับสิ่งใดที่มันบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยในสิ่งที่ผมเว้าไปอืมถ้าหากผมเว้าผิดเนาะนี่ก็ผมเบิ่งว่าเออผู้ใหญ่บ้านมันสมควรสิจั่งซี้บ่ได้รับจั่งซี้บ่พอหน้าที่พอเอาลูกไปเลี้ยงดูบ้างมันบ่ได้เลยเชี่ยวหรือครับแค่นี้แหละครับที่ผมอยากอยากฮู้เด้อแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับนี่คอมเมนต์ให้ผมแหน่เออว่ามันแม่นอยู่บ่ผมเว้าผิดตรงไหนก็ก็ว่าผมโลดครับบ่เป็นหยังผมบ่เครียดดอกผมเว้าไปมันคือกระจกส่องส่องผมเด้อเออว่าผมเว้าผิดอยากด่าผมก็บ่เป็นหยังครับยินดีครับแค่นี้ผมก็พอใจละว่าเออมาเบิ่งของผมผมเว้าในสิ่งที่สมควรเว้าว่าความเป็นจริงมันเป็นจั่งซี้บ่นี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับที่รับฟังผม